เมือง
ไปสิพามาเบิ่งผู้เฒ่ายำหมากหลงเหลืออยู่ในหมู่บ้านน่าจะเหลือผู้เดียวนี่แหละ อันนี้เป็นป้าแท้ๆเลย พี่สาวแม่ นะ <laughs> นิดหน่อยสมัยใหม่บ่เคยเห็นครับยำหมากมาเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แต่เพิ่นมา จะหมากมา60 ปี
60 ปี ตอนนี้อายุเท่าไหร่
เออ 65 66
66ยำหมากมา60 ปีเจ้ายำหมากมาได้10
เออ
ขวบผมบอก
โอ้ยห่างเอ้ยไปหยำปะนานา
เอาก็เจ้า65เนาะ
66มาเคี่ยวหมากวาง60
66
60
เออเอาเคี่ยวหมาก60 มาเคี่ยวหมากนี่ 60อ๋อก็คือเคี่ยวมา5
เออ แมน
ปี
ใช่
นี่เอาว่ายำมา60 ปีเนาะมันเป็นยังไงรสชาติ
เออ มันก็แสบตัวเนาะว่าให้กินข้าวก็ได้
แซ่บ บ้า
เออ สั่นตัว
เราปากแดงๆที่เวลาจูบปากผู้เบาเฮ็ดจังไหน
อากาจูแม่นเติ้งอันนี้ละ
จูบถึงหมากน่ะ
เออจูบเติ้งหมากเอาแต่สั่งเติ้งสั่งไตพร้อม
บ้า
เออ มันแสบบ่บัดอ่ะ
แซ่บละ ยำมาเริ่มดี
เออ
ปกตินี่ตำคือว่า ม่วนเอา
เทิงต่ำเทิงมวน
ทั้งตำทั้งม่วน
เออแขวมันทนอีพ่อเอ
แก้วมันทน้
ย
แล้วโบราณเขาว่าเป็นหยังยำหมากมันดีหม่องไหนแน่
ยำหมาก มันดีมองแขวทนแขวว่าเป็นแมงแล้วก็ว่าเหม็นปาก
บ้า แก้วว่าเป็น ว่าเป็นปากอันนี้ตำเนาะ
ตาม
อันนี้ตำ
เอาตาม สีตัว
อันนี้แบบตำยามไหนมันสิมุนบัดเนี่ย
นี่แบบตาม เอาเดี๋ยวมันก็มูน
บ้า
เอา
นั่นฟงออกเบิดระบัดนะเทิงบักเขือเทศเทิงบักพริกนั่น
เก็บใส่ตัวเนาะ ผู้ใดมาเคี่ยวหมากเหม็นปากที่แห้งเนี่ยคนเฒ่าน่ะเออ
โอ้ บ้า ดีแต่ผมเป็นปากคือหยีนะเมื่อวาน <laughs> มันมีส่วนผสมอย่างเนี่ย
การผู้เพิ่นเคี่ยวมันก็มีเสียด
เอา
มีแกนคูน
ไปพูดนี่เขาเด็ดมองใดมันออกก่อน
บ่ได้เด็ด เด็ดตะขวนมัน
เด็ดขวดมันออกจังซี่บ่
แม่น
เด็ดขวดออกเฮ็ดจังไดบัด
อ่ะ แล้วก็อันเบิ้งแต้มปูนบ่ถึก
บ้า
เฮ็ดให้
โอ้
เนี่ย แต้มตั้งนี้ก็คือให้ผีตะตัว
ติ
เออ
โอ้พับนั่นสิให้คน
แม่น
ขันขี้ออกคือให้ผี
แม่น
โอ
เอา
้
นี่ตัว
สาระล้วนๆครับตัวนี้
เออ
เอาผสมกันยังล่ะบัดเนี่ย
หมากตัว
ใส่หมาก
เนี่ยหมากอะปาดเอาไหมไว้
ขันจังสิให้ผีจังสิให้คน
คน
โอ้ ปูนนี่อันใส่ปูนซีเมนต์สาบบ้านกินบ่ได้บ่
โอ้ย พอมที่เคยว่า พอมก็ป้ากินแบบนั้นเตี้ย
จักแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวข่อยสิลองกินเบิ่งเด้อมื้อนี้
กินมันก็วิ่นมองโลละกับคนไม่เคยกินนะ
บ่เคย วินอยู่บ่
วิ่นมองละอ่ะ
เออเดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเขาใส่ในบัดนี่
ยำรสเบิ่งถั่วเบิ่งถั่ว
เอา
เอาหมากใส่
หมากใส่ใด
ใส่ปาก
ใส่
เอา
เอา
ยำกับหมากเออ
ยำเยอะแบบว่า
เอายาหีบ่
ยาหี
เนี่ย
มียาหีบ่
เนี่ย เอาบ่ยาหีนะ คนบ่มีแขวก็เอาเอิ้นยาสีก็บ่เอิ้นเนาะ
เอ้ยใหญ่งี้
เออมึงเมาแท้มึงเมาแท้บาดเนี่ยมึงบ่เหลียดอก อันนี้ก็ ปลามีแขวอยู่ปลาตำบ่แหลกดอกตำแล้วมันบ่แซ่บ ตำบ่แซ่บ เนี่ยพวกตำหมากแม่ง ตายบ่บางเนี่ย
แม่งทั้งคืนบาทเนี่ย
ตายแท้ ตายแค่บ่เหลือ
ประเภทเดียวก็เศร้าเนี่ย
มึงอยู่มางี้บ้างมึงอยู่มางี้บ้าง หอมบ่
อันนี้คืออย่าง
นวด
นวด
นวดสีปากบักพร้าวก็ขี้ผึ้ง
อันนี้เขาอยู่ยังไงเนี่ย
ขี่กลับไปกลับมา
สีเหี่ย
เออ
คือสีเขียวนะ
เนี่ย
หีเข้าไป
เออ ขี่เข้าไปหาค้างบ่
นะ โอ้มันเป็นจังซี่เหรอโอ้มันสีแดงมันแดงกันเนาะ
เดี๋ยวมันจะค่อยมึงไปเคี่ยวเองอ่ะมึงค่อยเอาปูนซีเมนต์ไปเคี่ยวเด้อ
แล้วปูนซีเมนต์ไปยำมา มันเกิดอะไรสิว่าได้บัดเนี่ย
จำไว้ เอาไป จำไว้ว่าจะเคี่ยวมันค่อยว่าเหม็นปาก
บ่ต้องซื้อยาสีฟันให้เปลืองเงิน
บ่
แต่เวลาขาดผู้มาเนี่ยยุ่งสิ
เออ
ล้างมือ
กัน บ่มีอันเคี่ยว
เดี๋ยว
เก็บใบไม้ใบไรแต้มเอา
ป้าแท้ๆเลย จ้าป้าของบุญมาพาจ๊วด เป็นพี่สาวแม่มื้อนี้เอาทำนี่ก็รู้สึกว่า
มึน
บ่มึนดอกมันเป็นซ่าๆปากเลยพวกเนี่ย แซ่บอยู่แซ่บคือเพิ่นว่าล่ะแซ่บ
เอาไว้ได้กินข้าวเคี้ยวหมากคือวัดเมืองกันอยู่ไกล
บ่
คนเฒ่างาปานนี้อยู่บ่ได้ดอกกันหิวแล้วไข่กินเขา
ใช่
เออไม่ไงงะไม่ไงงะเคี้ยวบ่ให้กินข้าวอมหมากวัดเมืองไกลๆ
บ่ ว่าสั่งกระจายไปแล้ว
โอ้บ่จ่ายหรอก
บ่จ่าย
บ่
อันนั้นผู้เฒ่าเขาว่า
เออผู้เฒ่าเขาว่า
แต่ความเป็นจริงแล้วกูหิวกูไข้แล้วกูกินเลย
เออบ่สนใจ แล้วผู้ใดกินป้าบ่สนใจกินอย่างเดียว กินอิ่มแล้วค่อยไปเคี้ยวใหม่
เอาละทำนี่ละ
เออพอแล้ว
จวด